ครับวันนี้ <coughs> หลังจากเลิกงานครับ หลับ บนรถเมล์ก็เลยมาลงที่ห้างหัวนมก็เลยไม่มีอะไรทำก็ซื้อ โดนัทนะครับ มาเลี้ยงเป็ดพวกนี้นะครับดูครับเป็ด มันหิวนะครับ เราก็จะมากันนะครับ เอาโดนัทให้มันกินนะครับ นะครับ ซื้อโดนัทมาเป็นก้อนนะครับ ให้เป็ดกินครับ <laughs> นี่ครับ แบ่งให้มันกินมันไม่มีใครเอาอาหารมาให้มันกินครับ มืดขึ้น นะครับ เป็ดเยอะมากนะครับ ปลาก็มีนะครับ นะครับ แย่งกันครับตีกันแล้วครับ อยู่ไกลๆไม่ได้กินเลย โอเคครับจบแค่นี้ก็นะครับ